ขออนุญาตนะครับทีมงาน Spec Team Music Show นะครับขออนุญาตอนุรักษ์วัฒนธรรมสืบสานภาคพื้นประเพณีภาคพื้นอีสาน นะครับ พี่น้องนะครับหลายคนหลายท่านนะครับอาจจะยังไม่เคยเห็น นะครับวันนี้ทีมงาน Spec Team นะครับจัดให้นะครับทางด้านของเจ้าภาพเป็นพิเศษ นะครับในรูปแบบของการรำส่งดวงวิญญาณ นะครับในรูปแบบของชาวอีสานนะครับแบบ 100% นะครับก็ขอเชิญนะครับทางด้านของเจ้าภาพนะครับ วันนี้นะครับจะทำการนะครับ ครับเรียนเชิญเจ้าภาพนะครับ คุณแม่ ครับไว้เนาะ คุณพ่อนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับรูปนะครับของผู้ที่ล่วงลับนะครับแล้วก็ผ้าเข่านะครับ เอาวางไว้กับพื้นหนาๆเลย นะครับสำหรับรูปนะครับก็นั่งคุกเข่าเด้อ นั่งคุกเข่ามีศาสตร์บ่นะครับเจ้าภาพมีศาสตร์บ่ศาสตร์ดอกบ่เอาแบบนี้เลยติเอาจักหน่อยจักหน่อยคุณพ่อ นั่งพับเพียบก็ได้คุณแม่นั่งพับเพียบก็ได้นะครับ ช่วงนี้ครับขออนุญาตครับทีมงานสเปกทีมนะครับขอมอบหน้าที่นี้ให้กับหมอลำหนุ่มจากจังหวัดชัยภูมิหนุ่มแบงค์ชัยวัฒน์นะครับเป็นผู้ขับกล่อมขับขานนะครับในค่ำคืนนี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย
นะครับผมทางทีมงานเฮานะครับผม ลดสปอตไลท์นะครับผมจักน้อยนึงกันแล้วกันนะครับผมลดแสงสว่างบนเวทีด้วยกันแล้วกันนะฮะ
แล้วก็มอบหน้าที่นี่ให้กับอีกหมอลำสาวนะครับน้องมิ้นจุฑาพรสายรักนะครับทั้งสองท่านนะครับไปเป็นผู้ ขับกล่อมขับขานในการล่ำส่งดวงวิญญาณค่ำคืนนี้กันแล้วกันครับ
สวัสดีครับผมน้องแบงค์ชวัฒน์หน่อยนะครับผมวันนี้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมที่มีโอกาสมารับใส่พี่น้องบ้านเฮา นะครับผมชาว บ้านตำบลทุ่งมหาเจริญหรือโครงการ3นะครับผมเอิ่นติดปากกันคือนั่นก็คือบ้านโครงการ3นะครับผมวันนี้ควงคู่มากับน้องสาวลานะครับผมน้องมิ้นนะครับผม ลูกศิษย์นะครับผมผู้ตัดสายแฮนะครับผมผู้ล่าสุดของคุณพี่กุ้งสุภาพรสายรักนะครับผมวันนี้มีโอกาสมารับใส่พี่น้องบ้านเฮานะครับผม นะครับผมเรียนเชิญเจ้าภาพนะครับผมจุดธูปนะครับผมแล้วก็จุดเทียนนะครับผมอยู่กับพระเวทให้แน่กันแล้วกันนะครับผม ทีมงานปลาไก่ครับผมลดแสงสปอตไลท์ให้นิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับผมเพื่อได้บรรยากาศ นะครับผมทางอีสานบ้านเฮาเพื่อเอิญว่าล่ำเอิญดวงวิญญาณอีพออีแม่นะครับผมผู้เพิ่น ไตตกเสียหายไตนี้จากนะครับผมสิมารับเอากองบุญกองกุศลมาดีนะครับผมพิธีทางสงฆ์ก็ได้เสร็จไปแล้วนะครับผมบัดนี้ย้ำมาขึ้นก็จะเป็นทางหมอลำนะครับผมเพิ่นว่าจัง สิครบครันนะครับผมทาง เจ้าภาพเพิ่นได้จัดงาน นะครับผมวันนี้พิธีการเฮาสิบ่ยืดเยื้อนะครับผมสิลำแบบพ่อสังเขปให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผมญาติพี่น้องบ้านเฮาได้ฟังนะครับผมว่านะครับผมตั้งแต่กกแต่เข้านะครับผม ครูบาอาจารย์อีพ่ออีแม่เพิ่นผ้านะครับผมยึดถือจารีตประเพณีนะครับผมฮี12 คอง 14นะครับผมให้อยู่กับประเพณีอีสานบ้านเฮาแบบนี้นะครับผมตั้งแต่ก่อนตั้งแต่กี้เพิ่นล่ำแบบใดนะครับผมเป็นมาจังใดจังใดเป็นหมอลองมาล่ำจังใดมาล่ำเอินดวงวิญญาณนะครับผมสิล่ำสู่ฟังอีพ่ออีแม่ กันแล้วกันครับ นะครับผมว่าสาธุสาธุนะครับผม อินพรหมยมราชธรณีนาคน้ำนางน้อยเมขลานะครับผมตลอดทั้งทวยเทพเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระแม่ธรณีพระพรหมเจ้าที่นะครับผมบดีทั้งคณะเจ้าภาพนะครับผมผู้เป็นหลักเลยนั่นก็คือเสียบอยนะครับผมผู้พระเดชสั่งนำทำบุญหาผู้ไวยชนนะครับผมบดีถ้าดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้ตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าสองดวงวิญญาณนี้ถ้าท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปโปรดมารับเอากองบุญกองกุศลวาสาธุสาธุสาธุเด้อ ชีวิตดัง มนุษย์สาโลกไต เปรียบใส่แสงตะวันบ่ทันโดนสนดับหลับลง ลาลู ตั้งแต่ดวงจันจาลาลงคงอวย ทั้งสร้างมางัว ควายประจำในโลกไต ยังสูญสิ้นมิ่งมอง ตาอ่อนซ้อนยังหลายเดคือมีแนวมาพา โลกีบอสงสารวันวนเวียนอยู่บ่แล้ว พอป่านเหี่ยวดอกหักคอ อานิจจังตั้งท่าจอคือเจ้าอยู่บ่มีหยุด โลกเขาเอ้ยมนมนุษย์สู่คนจนหุ่นสิ้น ในเรือดีหายังแล้ววิมาน ภัยพยาตมันแขนเคาะอยู่ ตอนมอนมาถอนอยู่บนเฮา คือจังกาบ
มาเด้อคุณแม่อุ้ยโพธิ์ทองเด็กหญิงธนิดาทรงฤทธิ์นะครับมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเมื่อนี้เด้อ
นี่ละเจ้า เดลา ลับดับขานหูว่าเป็นธรรมดาเกิดมา สิดีใด ผู้อย่าเฝ้าเด้อ ตายเป็นผี นี่ไปแล้วแต่นานปีได้เสียท่า มันอาจจะมีผลกระทบทางด้านเครื่องเสียงนะครับผมเดี๋ยวรอสัญญาณจากนะครับผมทางเวทีดีกว่านะฮะทางทีมงานครูนะครับผม ตายเป็นผี นี่ไปแล้วแต่นานปีได้เสียท่า มัจจุราชเพิ่นมา ตัดชีวาของเพิ่นแล้วยังเหลือไว้แต่ฝ่ายทาน ยังลูกหลานเลียนล่อนคณะแนววงญาติพากันป่งแต่งเอิญ กุศลแก้วแต่งทาง โอว่าสังขารนั้น มัน ไม่เที่ยง จะเหลือเพียงเศษผงเท่าให้เขาเห็น จะอยู่สูงเพียงฟ้าก็ไม่ เว้น จะต้องเป็นดวงวิญญาณเอาผ่านไฟ แม้นจะรักสุดจะห่วงปันดวงแก้ว ต้องจากแล้วสิ้นลง อสงไขย เหลือแต่เพียงความดีที่ทำไว้ จำจากไป ไม่หวนคืนมาบ้าน ตน
เรียนเชิญนะครับพี่น้องผู้ใดอยากส่งบุญร่วมกันนะครับ
ว่ามาเด้อ มาเด้อดวงวิญญาณเจ้านั้นอย่าละเว้นยามเอิ้นใส่ ให้ใคร เนาสถานแดนได้เล็งไว้เร็ว คือผลจอนคนอื่นขึ้นสกาวแสงส่องย้ำลูกลาดเลียกห้องโตเจ้าให้ด่วนมา อย่าอยู่ไปอยู่ข้างในนาทีแก้มน้ำอย่าอยู่ไปอยู่ข้างไปไม่แก้มหมูลิง เมื่อเจ้ามาหอดแล้วให้เจ้าโมทนา รับอาสาผลบุญสิปรับตุลาโตเจ้า อย่ามีแนวมาเศร้าอันใด ใส่เสือ บุญคุณนี้ถูกต้องแล้ว ปวดตัวเจ้าได้ว่า มา มาเด้อ ท่าน
เรียนเชิญเด้อผู้ใดพี่น้องผู้ใดอยากต่อบุญนะครับอย่าลืมปัจจัยนะครับว่างกับท่านพระเข่าน้ำกันส่งบุญ
นะครับผม เพื่อนเอิญว่านะครับผมบ้านผมเอิญท่งดีดนะครับผมเอิญนะครับผมนำกระดูกนะครับผมเข้าไปบรรจุแล้วเพิ่นเสียท่งขาวนะครับผมใส่กระเป๋าหน่อยเฮาได้ดีดเงินขึ้นนะครับผมเป็นการนะครับผมทำพระป่าให้ดวงวิญญาณนะครับผมไปสู่ภพภูมินะครับผมที่ดีนะครับผมอีพออีแม่เฮามีเหรียญบาทเหรียญสลึงนะครับผมมาใส่ในผ้าเว้นสั่งน้ำทำบุญน้ำกันศาสนาสิได้เกิดมาพบกันอีกพี่น้องนะครับผมทั้งคณะเจ้าภาพเฮานะครับผมขย้อนใส่นะครับผมในพระเว้นนะครับผมเงินจำนวนทั้งหมดนี้นะครับผมทั้งหมอลำบ่ได้เอาไปใส่นะครับผมผู้ขาสิมอไปกับขึ้นไปทั้งเจ้าภาพคือเก่านะครับผมเพิ่นว่าสั่งสะพานเงินสะพานทองหรือสื่อสะพานเงินสะพานทองนะครับผมให้ผู้นะครับผม
ครับ
ไวยชนนะครับผมได้มารับเอากองบุญกองกุศลนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมพบกับน้องมินต่อกันแล้วกันนะครับผม
ขอแค้นที่ G minor ค่ะอาจารย์ค่ะ ลำลองค่ะอาจารย์ค่ะ โอ้ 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 ขอกุศลผลบุญที่ทำนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน พ้นจากทุกข์ประสบสุข ทุกทุกคน ที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทุกทวนนาเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลบุญนา พ้นจากทุกข์ประสบสุข ทุกเวลา สมดังพ่อศรัทธาสมดังแม่ศรัทธา อุทิศให้ด้วยใจ เธอ แล้วจังว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ข้าขอวิงวอนท่านดวงวิญญาณผู้สิงสู่ ผู้บ่นอ นี่คือเสียง ผู้ข้าได้มาร้องดอกโอลำ ธรณีเลิศล้ำรักษาเขตนอแดนกลาง นี่คือเสียงของนางส่งไป ถึงเจ้า เรือไปเนาทางฟ้าเวหาอากาศอนุญาตยากันเทวา ท่านให้สองนำ สิอยู่ดินอยู่น้ำทำห้องนอของบึง อยู่ ตามคุ้มดงนา ป่าเราแก้มอ่อ ขอให้เทวา เจ้าเอาสารมาบอกข่าวดวงวิญญาณคุณแม่เจ้า ให้เห็นหัวข่าวดี เรืออยู่ทีบทีวีหนีพบอ้อยสงสารพญากรรมพญามารให้ลองเว้นเอาไว้ จุธาพรขอวนไหวพญากรรมให้น้ำปล่อยได้ยินเสียง ข้าน้อย วนไหวให้ปล่อยมา พวกพ่อลุงและแม่ป้าได้สร้างก่อโอ้ยกองบุญ เพื่อเป็นทุนเป็นทรัพย์ไถ่ถอนแล้วเด้อเจ้า อย่าไปเหงาไปง่วงกลางไฮ่แก้มหมู่กาเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ อย่าไปเหงาไปง่วงกลางนามาสิเฮา บังเป็นเงาละห่มไม้คนสิได้ว่ากล่าวถึง หรือว่าฟ้าฮ้องตึงขาดที่พึ่งเนาะอาศัย น้ำฝนไหลตกแฮงแม่นบ่มีเฮือนสน มีหลายคนที่เคยพ้อความดีที่เจ้าก่อ พ่อแม่เคยอยู่เลี้ยง เด้อเจ้าได้เพิ่งคุณ ดวงวิญญาณเจ้าก็อย่าได้อุ่นได้ฮู้ข่าวเนาะความดี ธรณีเป็นพยานข่าวสารให้ถึงที่ อย่าได้มีแนวของแนวคาป่าไม้ใหญ่ คงเฟยหนาวเรื่องอาไม่ ขอให้ได้ว่าด่วนมา เรือเจ้าไปค่อยท่ารับเศษนอกของเหลือ ผู้เหลือเฟือเขากิน นั่งกลืนน้ำลายเจ้า เรือไปหิวห้อยเข้านำเขาพวกผีป่า บอกเขาสาว่าพี่น้องของเจ้าเป็นไทยถอน หนีจากความเดือดร้อน เดือดร้อนขึ้นไปสู่เมืองสวรรค์ รับผลทานอยู่บนยินจังบินไปดอกเมืองฟ้า พอศรัทธาได้ทำสร้าง คุณแม่เจ้าภาพพร้อมด้วยญาติพี่น้อง ได้ทำสร้าง ทางเอ่ย มอมวาง ให้สมหวังเด้อทุกท่าน วิญญาณเจ้า ให้อยู่เย็น โอ้ยเด้อนอ โอ้ยนา โอ้ยนา วิญญาณเอ๋ยเจ้า สาธุเด้อดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปในมื้อนี้คืนนี้ ค่ะ ได้แก่ แม่อุ้ย โพธิ์ทอง เด็กหญิงธนิดา ทงฤทธิ์ คันดวงวิญญาณมีอยู่จริงก็ขอให้มารับเอาผลบุญผลกุศลที่เจ้าภาพเฮาได้สร้างน้ำกระทำบุญไปหาในมื้อนี้ ค่ะคันดวงวิญญาณมีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป สาธุ
ขันเจ้าภาพเด้อขันมีผู้กับผู้ได้เด้อ
เดี๋ยว นาเตียพร้อมยังครับผม สองมือกราบกลานขอวิญญาณ ของแม่ จงสู่สุขาวดี อย่ามีห่วงหลังรักเศร้า ควันทุกข์ลอยวน เหมือนห่วงคน รักเก่า หากชาติหน้ามีรักเรา คงไม่อาบเช้า ดังก่อนขอให้วิญญาณรอ รับวัน เราชื่น ระทมตรมเศร้า ทุกคืนสุดพื้นหัวใจ เอา ทำแล้วก่อนนี้ลูกมีแม่ เคียงนอน มองเห็นภาพถ่ายอาวรณ์เห็นมองเห็นมอนอ่อนใจ ลมโชยพัดผ่านดังวิญญาณรักแม่ ไม่กลับ วนเวียนเทียนน้อยพลอยดับมองเห็นภาพของแม่ ยิ้มให้ ฝืนกลั้นน้ำตาเห็นภาพพาให้น้ำตาไหล คิดถึงครั้งเคยสุขใจ เหลือภาพไว้ แทนกายคนดีสองมือกราบการขอวิญญาณลอยลง จงสู่สถานที่ทองรอโลกแดนฟ้า จ้าแม่น้ำตาเทียนไหล โลกปวดใน หรือดี กราบเท้า ก่อนนอนทุกทีก็ฝัน นะครับดวงวิญญาณของอีเมนะครับผมได้รับรู้รับทราบหมอลำเต่าเอิญเลวนะครับผมให้จูงเมื่อหลานน้อยขึ้นสวรรค์สั้นฟ้าเป็นลันลันนะแม่เด้อ นะครับผมไปอยู่หม่องบ้านบ่ได้เศร้าเขาบ่ได้ซื้อคนละนะครับผม ขอบคุณครับนะครับผม
จะรีบไปไหนเจ๊ ต้องซื้อไดโนเสาร์อ่ะเจ๊ไปซื้อเบียร์กินเนี่ย
ซื้อไดโนเสาร์ให้หลาน
ต้องซื้อเบียร์ให้หนูกินก่อน ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำเนี่ย นี่จะไปดมแถวอื่นนะดมใต้โต๊ะเลย